รางวัลเป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญต่อตัวผู้เล่น เพราะแทบทุกครั้งที่เอ่ยถึงความยอดเยี่ยม รางวัลต่างๆ ก็มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยอยู่เสมอ ผู้เล่นนี้ชนะ MVP ผู้เล่นนี้ได้ Final MVP หรือทีมนี้ได้แชมป์มาครอง ทุกรางวัลมันคือสิ่งการันตีความสำเร็จ ทว่าทุกรางวัลที่การันตีความสำเร็จใช่ว่าจะอยู่มาจนถึงปัจจุบัน เพราะมีบางรางวัลที่เคยมอบเพื่อแสดงถึงความยอดเยี่ยมในช่วงเวลานั้น แต่ตอนนี้รางวัลนั้นกลับไม่มีการมอบอีกต่อไปแล้ว อาจจะด้วยที่มันไม่ตอบโจทย์เมื่อเวลาผ่านไป เอาล่ะ ไปฟังเลยแล้วกันกับทั้ง 3 รางวัลที่ถูกปรับเปลี่ยนไป รางวัลแรกคือรางวัลที่มีชื่อว่า NBA Comeback Player of the Year รางวัลที่จะมอบให้แก่ผู้เล่นที่คืนฟอร์มกลับมา จากผู้เล่นที่ดู drop ไปด้วยอะไรก็ตามแต่ทว่าสุดท้ายแล้วผลงานของเขาก็กลับมาอยู่ในจุดที่ดีได้ เอ่ยมาแบบนี้ก็พอที่จะเอ๊ะอยู่บ้างว่ามันดูคล้ายกับบางรางวัล ใช่ครับ รางวัลนี้มีความคล้ายกับรางวัล Most Improved Player หรือรางวัลผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยม แล้วทำไมเขาถึงยกเลิก ทั้งๆที่มันมีความคล้ายกัน เหมือนจะคล้ายแต่ไม่เหมือนซะทีเดียว เพราะ NBA Comeback Player of the Year ชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นรางวัลของผู้เล่นที่กลับมา ซึ่งมันไม่จำกัดอยู่แล้วว่าเป็นใคร รางวัลนี้จะเป็นใครก็ได้ ขอแค่เป็นผู้เล่นที่ฟอร์มตกไม่ว่าจะอะไรก็ช่าง ไม่เว้นแม้แต่อาการบาดเจ็บจากฤดูกาลก่อน แล้วฤดูกาลนี้ก็กลับมาอยู่ในฟอร์มเดิมที่เคยเป็น เพียงแค่นี้ผู้เล่นนั้นก็จะมีสิทธิ์ในการคัดเลือกรับรางวัลนี้ ซึ่งรางวัลถูกมอบครั้งแรกในปี 1981 และถูกยกเลิกไปในปี 1986 โดยเป็นเวลาเพียงแค่ 6 ปีเท่านั้น ก่อนที่ในปีสุดท้ายของการมอบรางวัล ลีกจะได้จัดตั้งรางวัลผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมขึ้นมาแทน ช่วงเวลา 6 ปีที่ว่ามีผู้เล่นทั้งหมด 6 คนที่ได้รับแตกต่างกันไปในแต่ละปี ตัวอย่างเช่นเบอร์นาร์ดคิง ตำนานผู้เล่นของทีมนิวยอร์กนิกส์ที่ชนะรางวัลในปี 1981 กัสวิลเลียมส์ ตำนานผู้เล่นของซีแอตเทิลซูเปอร์โซนิกส์ที่ได้รางวัลนี้ในปี 1982 หรือแม้แต่เอเดรียนเดนลี่หนึ่งในตัวทำสกอร์ที่ดีที่สุดของลีกก็ยังเคยชนะรางวัลนี้ด้วยเช่นกันในปี 1984 เหมือนจะดีแต่กลับมีช่องโหว่เพราะเกณฑ์การคัดเลือกยังคงเป็นที่ถกเถียงในเรื่องของการกลับมาของตัวผู้เล่น เพราะ 3 จาก 6 หรือครึ่งหนึ่งของผู้เล่นที่ชนะรางวัลนี้กลับมาคืนฟอร์มหลังจากที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดและแอลกอฮอล์เช่นเบอร์นาร์ดคิงที่เผชิญปัญหาสารพัดสารเพทั้งปัญหาการติดสุราเรื้อรังจนต้องเข้ารับการบำบัดในปี 1980 ปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศ ตลอดจนปัญหาการครอบครองยาเสพติดอย่างโคเคน โดยที่เขาเล่นให้กับยูทาห์แจ๊สได้เพียงแค่ 19 เกม ก่อนจะกลับมาคืนฟอร์มในปี 1981 จนชนะรางวัลมา หรืออีกกรณีที่ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดที่เอเดรียนเดนลี่ได้รับบาดเจ็บในปี 1983 จนได้เล่นให้กับยูทาห์แจ๊สเพียงแค่ 22 เกมเท่านั้น ทว่าผลงานของเขาก็กลับไม่ได้แย่เลย เพราะเขาทำคะแนนเฉลี่ยได้กว่า 30.7 คะแนนต่อเกม ซึ่งหลังจากการกลับมาเขาก็ยังโหดเช่นเคย เพิ่มเติมคือจัดไป 79 เกม ด้วยค่าเฉลี่ย 30.6 คะแนน แถมด้วยการเป็นแชมป์การทำคะแนนประจำปี 1984 จนชนะรางวัลไปครอง พูดมาขนาดนี้แล้วหลายคนคงจะพอมองเห็นช่องโหว่ของเกณฑ์การคัดเลือก ซึ่งก็ไม่แปลก เพราะทางลีกเองก็คิดเช่นกัน จนถึงขั้นได้ออกมาประกาศยุติการมอบรางวัลนี้ เนื่องจากเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะระบุอย่างชัดเจนว่าข้อกำหนดคืออะไรกันแน่ ซึ่งหลายคนก็มองรวมไปถึงที่ผู้เล่นชนะรางวัลนี้มีปัญหาเรื่องยาเสพติดไปเกี่ยวข้อง ที่มันอาจจะส่งผลต่อหน้าตาและชื่อเสียงของลีกแม้ในปัจจุบันรางวัลนี้จะไม่มีการมอบแล้ว ยังไงซะก็ยังมีรางวัลผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมที่ทางลีกกำหนดอย่างชัดเจนในเรื่องของข้อกำหนดที่จะมอบให้แก่ผู้เล่นที่พัฒนาฝีมือขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเน้นไปที่ผู้เล่นดาวรุ่งที่เพิ่งจะเข้าลีกในช่วงเวลาไม่นาน และหลายคนก็มองว่ามันดีกว่าการให้รางวัลอย่าง NBA Comeback Player of the Year รางวัลที่ 2 ก็ไม่มีการมอบแล้วกับรางวัลที่มีชื่อว่า IBM Award รางวัลที่จะใช้การให้คะแนนด้วยการคำนวณโดย IBM ซึ่งจุดประสงค์ของรางวัลนี้คือการมอบรางวัลแก่ผู้เล่นที่มีผลงานที่ส่งผลต่อความสำเร็จของทีมมากที่สุด ไม่ใช่แค่การทำสถิติทั่วๆไปอย่างคะแนน rebound แอสซิสต์แต่เป็นการคำนวณอย่างดีด้วยสูตรอันซับซ้อนก่อนที่จะให้รางวัลกับผู้ชนะที่ได้คะแนนมากที่สุด ซึ่งถ้างงว่ามันจะซับซ้อนยังไงกันเชียว เดี๋ยวผมจะอธิบายสูตรให้ฟัง และขอแนะนำให้ดูภาพประกอบไปด้วยสูตรคำนวณจะเริ่มต้นด้วยการที่นำคะแนนของผู้เล่น ลบด้วยการพยายามยิงของผู้เล่น บวกด้วย rebound ของผู้เล่น บวกแอสซิสต์ของผู้เล่น บวก steal ของผู้เล่น บวกบล็อกของผู้เล่น แล้วนำไปลบด้วย Personal Foul ของผู้เล่น ลบต่อด้วย Turnover ของผู้เล่น แล้วบวกด้วยผลชนะของทีมที่คูณด้วย 10 ผลคำนวณทั้งหมดทั้งมวลที่เอ่ยมาจะถูกนำไปคูณด้วย 250 แต่ยังไม่หมดนะครับ ซึ่งทั้งหมดที่เอ่ยมาต้องนำไปหารด้วยคะแนนทั้งหมดของทีม ลบด้วยการพยายามยิงทั้งหมดของทีม บวกด้วย rebound ของทีม บวกแอสซิสต์ของทีม บวก steal ของทีม บวกบล็อกของทีม นำไปลบด้วย Personal Foul ทั้งหมดของทีม และลบต่อด้วย Turnover ทั้งหมดของทีม ซึ่งที่เอ่ยมาต้องเป็นผลงานตลอดทั้งฤดูกาลของผู้เล่นและทีม จนสุดท้ายได้ออกมาเป็นผลคะแนนที่จะตัดสินประสิทธิภาพที่ส่งผลต่อความสำเร็จโดยรวมของทีม ซึ่งสูตรดังกล่าวจะมีความคล้ายกับ Player Efficiency Rating หรือคะแนนประสิทธิภาพของผู้เล่น มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้ชนะรางวัลนี้จะมีคะแนนประสิทธิภาพของผู้เล่นอยู่ในอันดับต้นๆของปีเสมอ เจาะลึกรางวัลหน่อยละกัน โดยที่ IBM Award ถูกมอบครั้งแรกในปี 1984 และสิ้นสุดในปี 2002 รวมทั้งสิ้นมีการมอบรางวัลนี้ทั้งหมด 19 ครั้ง และมีผู้เล่นทั้งหมด 11 คน และส่วนใหญ่ก็เป็นผู้เล่นในตำแหน่ง forward และ center โดยที่ผู้เล่นคนแรกที่ชนะรางวัลนี้คือเมจิกจอห์นสัน ส่วนคนสุดท้ายที่ชนะรางวัลคือทิมดันแคน ผู้เล่นที่ชนะรางวัลมากที่สุดคือเดวิดโรบินสันที่เขาชนะมากถึง 5 สมัยทั้งหมดทั้งมวลในบรรดาผู้ชนะ 11 คน มีเพียงแค่แกรนท์ฮิลเท่านั้นที่ไม่ได้ชนะ MVP หรือ Defensive Player of the Year ในช่วงตลอดอาชีพ รางวัลก็เหมือนจะดีและมีการกำหนดกฎเกณฑ์อย่างชัดเจน แต่ทำไมถึงยกเลิกการมอบรางวัล เรื่องนี้ไม่เคยถูกประกาศอย่างเป็นทางการจากทั้ง NBA และ IBM แต่ก็มีข้อสันนิษฐานที่น่าจะเป็นไปได้ออกมาบ้าง อย่างแรกคือการที่รางวัลมักจะถูกมอบให้กับผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมของฤดูกาลนั้น ซึ่งการที่ผู้เล่นได้รับรางวัลใหญ่ๆ เช่น MVP หรือผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมไปแล้วในปีนั้น การที่รางวัลนี้ถูกมอบให้อีก มันเปรียบเสมือนการที่รางวัลนี้ถูกมองข้ามไป จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ต่างกัน เพราะพวกเขาได้รางวัลที่ใหญ่กว่ามาแล้ว อย่างที่ 2 อาจจะเป็นเพราะว่าการสิ้นสุดของการเป็นผู้สนับสนุนของ IBM โดยที่รางวัลนี้เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงการเป็นผู้สนับสนุนระหว่าง IBM และ NBA ซึ่งก็เป็นไปได้ว่า IBM อาจจะไม่เลือกต่อสัญญาความร่วมมือทางการตลาด ซึ่งทำให้รางวัลนี้ถูกยกเลิกไปในท้ายที่สุด รางวัลสุดท้ายที่จะใช้คำว่ายกเลิกไปก็ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะณปัจจุบันมันก็ยังมีการมอบอยู่แถมมันยังสำคัญมากๆ กับรางวัลแชมป์สูงสุดของ NBA แต่ที่ว่ามันถูกยกเลิกไปมันไม่ใช่ตัวรางวัล แต่มันเป็นถ้วยรางวัลต่างหาก ใช่แล้วถ้วยแชมป์สีทองที่เราได้เห็นในปัจจุบัน ไม่ใช่ถ้วยที่ถูกมอบมาตั้งแต่แรก แต่มันเพิ่งจะได้รับการมอบครั้งแรกในปี 1977 เท่านั้น และนี่แหละกับถ้วยรางวัลที่ถูกยกเลิกไป กับถ้วยรางวัลที่มีชื่อว่า Walter A. Brown Trophy ซึ่งถูกแทนที่ด้วย Larry O'Brien Championship Trophy จริงอยู่ที่มันคือถ้วยของตัวแทนแชมป์เหมือนกัน แต่การมอบมันกลับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ย้อนกลับไปในสมัยก่อน ถ้วยแชมป์ของ NBA ถูกตั้งในชื่อ NBA Finals Trophy ก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้ชื่อ Walter A. Brown Trophy โดยตั้งตามชื่อของ Walter A. Brown เจ้าของทีม Boston Celtics ที่เป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการรวมลีก BAA และ NBL ให้เข้าสู่ NBA ถ้วยรางวัลนี้แตกต่างกับถ้วยในปัจจุบัน ตรงที่ถ้วยนี้มีเพียงถ้วยเดียวเท่านั้น และจะมอบให้กับทีมที่ชนะในแต่ละปี แล้วค่อยส่งต่อให้กับทีมใหม่ๆ โดยเปลี่ยนให้กับทีมแชมป์เป็นคนถือครอง อารมณ์ก็จะคล้ายๆสแตนลีย์คัพของ NHL นั่นแหละครับ ถ้วยรางวัลนี้มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ลีก BAA แล้ว ซึ่งมอบครั้งแรกในปี 1947 ให้กับฟิลาเดลเฟียวอริเออร์ส ซึ่งหลังจากเปลี่ยนมาเป็น NBA ลีกก็ยังคงใช้อย่างยาวนานจนมาสิ้นสุดในปี 1976 รวมๆแล้วก็ประมาณ 30 ปี โดยทีมที่ถือครองมากที่สุดคือทีมบอสตันเซลติกที่เคยถือครองถ้วยนี้มากถึง 13 สมัย และเซลติกก็ยังเป็นทีมสุดท้ายที่ได้ถือครองถ้วยรางวัลนี้ แล้วทำไม NBA ถึงเปลี่ยนจากการมอบแบบส่งต่อเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่แทน อย่างแรกเลยในปี 1976 เป็นปีประวัติศาสตร์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของลีก จากการควบรวมของ NBA กับลีก ABA แล้วทางลีกเองต้องการที่จะขยับขยายสู่ระดับโลกมากขึ้น จึงเลือกที่จะออกแบบถ้วยรางวัลใหม่ให้ดูกระทัดรัดและสวยงามขึ้นกว่าเดิมอย่างที่ 2 เลยคือการคงอยู่ ซึ่งยุคก่อนๆพวกเขาจะส่งต่อถ้วยกันแบบปีต่อปี แต่ก็อาจจะดีหน่อยที่ยังคงเก็บไว้ได้หากคว้าแชมป์ได้ต่อ แต่ยังไงซะถ้วยนี้ก็ยังคงต้องส่งมอบอยู่วันยังค่ำซึ่งทางลีกก็ได้มีแนวคิดในการทำให้มันคงอยู่เพราะขึ้นชื่อว่าตำแหน่งแชมป์ยังไงซะก็น่าจะมีหลักฐานหรือรางวัลมากกว่าการมีชื่ออยู่บนประวัติศาสตร์ ซึ่งนี่เองที่ทำให้เกิดการทำถ้วยแชมป์ขึ้นมาใหม่แบบปีต่อปี ทั้งนี้ผมจะไม่นับรวมการเปลี่ยนชื่อจาก Walter A. Brown Trophy เป็น Larry O'Brien Championship Trophy นั่นก็เพราะว่าชื่อนี้พวกเขาเพิ่งจะเปลี่ยนในปี 1984 เพื่อยกย่อง Larry O'Brien ซึ่งตัวถ้วยเนี่ยพวกเขาดีไซน์ออกมาแล้วตั้งแต่ปี 1977 ฉะนั้นเหตุผลด้านการยกย่องคอมมิชชันเนอร์คนนี้จึงไม่ได้อยู่ในเหตุผลการยกเลิกถ้วยรางวัล เรื่องนี้ผมใช้เวลารวบรวมข้อมูลค่อนข้างนาน จริงๆมันก็นานทุกเรื่องแหละ แต่เรื่องนี้ผมใช้เวลานานจริง ด้วยเวลาที่ผมทำคลิปเนี่ย ผมจะ list หัวข้อไว้ก่อน คิดอะไรได้ก็เขียนไว้ จนบางครั้งผมก็ลืม หรือบางครั้งก็ได้หัวข้อใหม่ๆ ก็ทำมันไปก่อน เพราะอยากทำ จนสุดท้ายหัวข้อเก่าๆก็ไม่ได้ทำสักที ซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไมไม่ได้ฟังหัวข้อที่ขอกันเข้ามาสักที แล้วก็ขออภัยด้วยที่ไม่ได้ทำออกมาเอาล่ะ เนื้อหาของพอดแคสต์วันนี้ก็หมดลงไปแล้ว ไว้ค่อยเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน ไปละ สวัสดีครับ